ตอนที่9อิ่มใจทะลักไปที่หน้าบ้านลืมไปเลยว่ากำลังเล่นบทคนไม่สบายเมื่อเห็นลูกสาวเดินกลับมาบ้านก่อนเวลาที่คาดการเอาไว้เกิดอะไรขึ้นนี่ไม่ใช่เวลาที่แกจะกลับมาที่นี่นี่เห็นสีหน้าของลูกสาวคนเป็นแม่ก็รัวคำถามออกไปด้วยความอยากรู้ นางมารมันมาน่ะสิ ว่าไงนะ ยายฟ้าเหรอมันมาตอนไหนแล้วมาได้ยังไง แล้วทำไมเธอไม่รู้เรื่องเลยก็จะใครอีกล่ะแม่ เอมิกากระแทกเสียงตอบกลับผู้เป็นแม่ด้วยอารมณ์เซ็งสุดขีด เอ็มก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงจู่ๆก็เห็นมันโผล่มากับคุณดินต้องมีใครสักคนไปรับมันนั่นแหละเพราะวันนี้คุณดินอยู่ที่ไร่ทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วยังไงมันไล่แกมาเหรอ พออารมณ์ไม่ดีน้ำเสียงอ่อนหวานกับคำเรียกขานลูกสาวก็เปลี่ยนไปเฉกเช่นทุกครั้งที่มีเรื่องไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ไล่หรอกเอ็มมาเองเอมิกาตอบกลับด้วยเสียงกระแทกเพราะยังโมโหไม่หาย แล้วแกจะมาทำไม ถึงไม่ได้คุณดินวันนี้ก็อยู่เป็นก้างขวางคอนไปสิ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะแม่ถึงมันไม่จูจีกับคุณดินตอนเอ็มอยู่มันก็ทำตอนเอ็มกลับอยู่ดีอย่าลืมสิว่าเขานอนเตียงเดียวกันเอ็มไม่อยู่ดูให้มันได้หน้าหรอก สู้ตอบโต้มันด้วยวิธีอื่นไม่ได้ หมายความว่ายังไงหรือว่าแกมีวิธีเอาคืนมัน มีสิ ยาที่แม่ให้เอ็มมาไง ในเมื่อเอ็มไม่ได้ใช้กับคุณดิน ก็ให้คุณดินนั่นแหละใช้กับมัน ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแกช่วยพูดให้มันเคลียร์ๆหน่อยได้ไหม ตอนเอ็มตั้งโต๊ะเอ็มเอายาใส่ในแก้วไวน์ของคุณดิน ถ้ายาออกฤทธิ์ตามที่แม่บอกคืนนี้ยายฟ้ามีหวังแหลกคามือคุณดินแน่ๆ แล้วแม่ลองคิดดูสิว่าคุณหนูผู้บอบบางผอมแห้งแรงน้อยอย่างมันจะทนได้สักกี่น้ำ ต่อให้รักหลงแค่ไหนถ้าผู้ชายระบายอารมณ์แบบตะกุมตะกรามเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ โดยไม่ห่วงความรู้สึกความต้องการของฝ่ายหญิง เอ็มว่าอย่างยายฟ้าไม่มีทางทนนะ ถึงครั้งนี้ทนได้มันก็ต้องสร้างบาดแผลในใจให้ยายนั่นบ้างล่ะ แล้วแกมั่นใจได้ยังไงว่าคุณดินจะทำแบบนั้นแกก็เห็นว่าคุณดินรักและถนอมมันขนาดไหน ความมั่นใจของเอ็มอยู่ที่ยาของแม่นั่นแหละเพราะเอ็มเทใส่แก้วคุณดินหมดเลย ถ้าสรรพคุณยาเป็นอย่างที่แม่ว่าเอ็มก็อยากรู้เหมือนกันว่ายายฟ้ามันจะอึดถึกทนขนาดไหน แต่เขาผัวเมียกัน อิ่มใจทำเสียงสิ้นหวังไม่คิดว่าลูกสาวจะคิดได้แค่นี้ แล้วผู้ชายอย่างคุณดินหาเจอง่ายๆหรอ รวยล้นฟ้าขนาดนั้นยายฟ้ามันไม่โง่ทิ้งหรอกต่อให้คุณดินตบตีหรือว่าทำซาดิสกับมันมันก็ทนได้ ถ้าเป็นอย่างที่แม่ว่าเราก็ต้องรอโอกาสต่อไปเพราะตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว เสียดายจริงๆเลยคิดว่าคืนนี้จะสำเร็จแล้วเชียวมันดันมาขวางอีกจนได้ อิ่มใจยังบ่นเสียดายไม่หาย เอาหน่าแม่เอ็มเชื่อว่าโอกาสจะต้องเป็นของเราสักวันแหละ มันก็คงต้องคิดแบบนั้นแหละ แล้วนี่คุณดินกินข้าวเสร็จแล้วเหรอตอนแกมา กำลังจะกินแล้วเขาก็บอกให้เอ็มกลับมานี่แหละ อย่างนั้นมันคงอยากจะเอาใจคุณดิน ก็แง่ล่ะผัวทั้งหล่อทั้งรวยขนาดนั้น มันต้องทำทุกทางเพื่อยึดคุณดินไว้กับมันอยู่แล้ว แต่อยากให้ถึงทีเอ็มบ้างก็แล้วไป ได้คุณดินมาเป็นของเอ็มเมื่อไหร่เอ็มจะทำให้คุณดินรักเอ็มหลงเอ็มจนโงหัวไม่ขึ้นเลยแม่คอยดูก็แล้วกัน สองแม่ลูกผู้เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานยังมีความหวังและความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมเมื่อคิดถึงความสะดวกสบายที่จะได้รับในภายภาคหน้า แล้วนี่แม่กินอะไรหรือยัง ยังรอกินพร้อมแกนั่นแหละ งั้นก็ไปกินข้าวกันเอ็มชักจะหิวแล้วเหมือนกัน คนเป็นแม่พยักหน้าแล้วก็เดินตามลูกสาวเข้าไปในบ้านด้วยสีหน้าผิดหวัง เป็นอะไรคะ สัมผัสบางเบาบริเวณหลังมือก่อนที่อีกฝ่ายจะสะดุ้งหลังจากมือบังเอิญชนกันเพราะจะตักอาหารจานเดียวกันทำให้อภาสิริวางช้อนในมือหันไปมองคนนั่งอยู่ข้างกันด้วยความสงสัย ไม่รู้พี่เป็นอะไรรู้สึกแปลกๆรู้สึกยังไงคะ บอกไม่ถูก ตอนที่มือโดนฟ้าเหมือนจะขนลุก แล้วก็เกรงทั้งที่ตัวสะดุ้ง อาภาสิริพิจารณาคำพูดกับท่าทางของเขาอยู่อึดใจก็ตัดสินใจยื่นมือออกไปหาเขาแต่พอปลายนิ้วแตะแขนเขาเท่านั้นคิ้วเรียวก็ขมวดเลยคราวนี้เมื่อเขาสะดุ้งแรงกว่าเดิม ปกติเวลาใกล้ชิดกันมากๆเขาจะมีอารมณ์ของผู้ชายเป็นธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบเรี่ยราดหรือไม่เลือกที่เลือกเวลา แล้วที่สะดุ้งเพียงเพราะปลายนิ้วเธอแตะเบาๆที่แขนแบบนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นเพราะที่ผ่านมานอนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันยิ่งกว่านี้เขาก็ไม่เคยมีอาการนี้ให้เห็น วันนี้กินอะไรมาบ้างคะ ภูผานึกอยู่อึดใจก่อนตอบ เช้ากินข้าวต้ม เที่ยงก็กินข้าวกินกาแฟหลังอาหารปกติ ไม่ได้กินอะไรนอกเหนือจากนี้นะคะ ภูผาพยักหน้า พลอยวางช้อนในมือตามหญิงสาวไปด้วย แล้วตอนที่ฟ้าไม่โดนตัวรู้สึกอะไรไหม รู้สึกไม่สบายข้างในเหมือนจะร้อน พี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แล้วตอนที่ฟ้าโดนตัวล่ะคะ อาภาสิริอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อเห็นเหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นตามไรผมของเขา ทั้งที่เพิ่งจะอาบน้ำกันมาหยกๆ เหมือนร่างกายพี่ตื่น ตื่นกลัวเหรอคะ ไม่ใช่ เหมือนฟ้าเป็นแรงกระตุ้น เหมือนมีแรงดึงดูดมากเป็นพิเศษ มันไม่ใช่แล้วล่ะ เขาจะต้องโดนอะไรเข้าไปสักอย่างแน่ๆ เพราะถึงจะบอกว่ารักหลงคลั่งไคล้เธอ แต่เวลาอยู่ใกล้กันก็ไม่เคยมีครั้งไหนทำให้เขาไวต่อสัมผัสของเธอขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่าสองแม่ลูกเอาอะไรใส่ในอาหาร แต่ถ้าเป็นอย่างที่เธอคิด ทำไมเธอไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะ ในเมื่อเธอก็นั่งกินข้าวอยู่กับเขา และกินทุกอย่างที่เขากิน หรือว่าในเครื่องดื่ม อาภาสิริเบนสายตาไปที่แก้วไวน์ของเขา ซึ่งพร่องไปเกินครึ่งแก้ว ตั้งแต่ยังไม่ได้ลงมือทานอาหารกัน ถ้ามีอะไรอย่างที่เธอคิดจริงๆ ก็ต้องเป็นไวน์แก้วนี้แหละ เพราะเธอไม่ได้ดื่มกับเขา มีอะไรหรือเปล่า เห็นหญิงสาวจ้องแก้วไวน์ตาไม่กระพริบ ภูผาก็ถามด้วยความสงสัย ไม่รู้ว่าฟ้าคิดมากไปหรือเปล่า แต่ฟ้าคิดว่าพี่ดินน่าจะโดนยา โดนยาเนาะ ใช่ค่ะ อาจจะอยู่ในแก้วไวน์ ยากระตุ้น ยาปลุก ยากล่อมประสาท ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไร หรืออาจจะทั้งหมดที่ว่ามารวมกัน เพราะเรื่องแบบนี้เธอก็เคยได้ยินได้ฟังมาบ้าง สมัยออกเที่ยวผับประชดเขา แต่จากอาการของพี่ดิน มันไม่ปกติแน่ๆ ฟ้าคิดว่า สองแม่ลูกนั่นแหละค่ะ เขาอาจจะวางแผนเข้าหาพี่ดินคืนนี้ เพราะพ่อกับขุนไม่อยู่ แต่ฟ้ามาซะก่อน แผนเลยไม่สำเร็จ แต่คิดว่าคนทำน่าจะเป็นลูก เพราะถ้าเอาใส่ในอาหาร ฟ้าก็คงรู้สึกอะไรบ้าง แต่นี่พี่ดินเป็นอยู่คนเดียว แสดงว่ามันอยู่ในแก้วไวน์ของพี่ดินนั่นแหละ แล้วเอมิกาก็เป็นคนจัดแจงเตรียมเครื่องดื่มไว้และรินไว้ให้เขาก่อนจะลงไปจากบ้าน แต่เขาก็เห็นอยู่ว่าฟ้ามา แล้วเขาจะทำทำไม เรื่องนี้ฟ้าไม่รู้ค่ะ ถ้าอยากรู้พี่ดินต้องไปถามกับคนทำเองแล้วล่ะ แต่คงต้องเป็นตอนเช้านะคะ เพราะถ้าไปตอนนี้เสร็จเขาแน่ๆ ภูผาอยากจะหัวเราะที่อีกฝ่ายประชดด้วยความหึงหวง แต่ก็ยิ้มไม่ออก เมื่อรู้สึกว่าร่างกายเริ่มปั่นป่วนขึ้นเรื่อยๆ คืนนี้เขาตั้งใจจะให้เป็นค่ำคืนพิเศษ เป็นความทรงจำดีๆของเธอกับเขา แต่ถ้าขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป เขาอาจจะเผลอทำอะไรตามแรงอารมณ์ เพราะควบคุมสติและร่างกายไม่ได้ก็เป็นได้ ไม่ได้ เขาจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้เป็นอันขาด ครั้งแรกของเธอมันจะต้องมีแต่ความประทับใจ ไม่ใช่ปล่อยให้ฤทธิ์ยาครอบงำแล้วเอาเธอมาเป็นที่ระบายอารมณ์ งั้นฟ้ากินต่อเลยนะ พี่ขอตัวไปห้องน้ำก่อน เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้โดยไม่รอคำตอบจากคนร่วมโต๊ะ กว่าอาภาสิริจะตามความคิดและการกระทำของเขาทัน เขาก็เดินไปถึงประตูห้องนอนแล้ว อาภาสิริเบนสายตากลับมาที่อาหารบนโต๊ะอีกครั้ง นั่งมองอยู่อึดใจ ก่อนจะตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับยา และวิธีรักษาคนที่โดนยาตามข้อสันนิษฐานของตัวเอง กว่าครึ่งชั่วโมงที่อยู่กับข้อมูลตรงหน้า นอกจากจะได้ความรู้ใหม่ๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่เธอได้ทราบไปพร้อมๆกันก็คือ ความเป็นสุภาพบุรุษของเขา ทั้งที่ทราบดีว่าเธอพร้อมแล้วที่จะเป็นของเขาในคืนนี้ และในฐานะสามี เขาสามารถระบายอารมณ์ที่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของยากับเธอได้เต็มที่ แต่เขาก็เลือกที่จะเดินจากไปขังตัวเองไว้กับความทรมานคนเดียว แล้วเธอจะปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้นจนกว่าจะหมดฤทธิ์ยาหรอ แล้วอีกนานเท่าไหร่ มันถึงจะหมดฤทธิ์ เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าเขาโดนยาอะไร และปริมาณที่ร่างกายรับเข้าไปนั้นมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าต้องอยู่แบบนี้ไปจนเช้า เขาจะไม่แย่เลยหรอ คิดได้ดังนั้น อาภาสิริก็ลุกจากโต๊ะเดินตามอีกฝ่ายไปที่ห้องนอนโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขายังไม่ออกมาจากห้องน้ำ อาภาสิริบอกกับตัวเอง เมื่อเข้ามาเจอห้องนอนว่างเปล่า พอหูแว่วได้ยินเสียงน้ำไหล ขาเรียวยาวก็ก้าวต่อทันที จนกระทั่งไปหยุดยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำที่ปิดไม่สนิท พี่ดิน อาภาสิริส่งเสียงเรียกนำทาง พอไม่มีเสียงตอบรับจากคนข้างในกลับมา ก็เรียกซ้ำอีกครั้ง พี่ดิน ตอบฟ้าหน่อย ลุงเป็นยังไงบ้าง พี่ไม่เป็นไร ภูผากัดฟันตอบออกไป แม้พยายามแล้วที่จะควบคุมตัวเอง แต่เสียงก็ยังสั่นให้คนอยู่นอกห้องจับได้ และตัดสินใจที่จะยืนอยู่ตรงนั้นต่อ ถ้าไม่เป็นอะไรแล้วทำไมไม่ออกมาล่ะคะ ขอเวลาพี่อีกหน่อย ถ้าง่วงก็นอนไปเลยไม่ต้องรอพี่ เขาตอบโต้ยาวขึ้นกว่าเดิม เมื่อจับน้ำเสียงเต็มไปด้วยความห่วงใยของอีกฝ่ายได้ ฟ้ายังไม่ง่วง ขอฟ้าเข้าไปนะคะ ภูผายังไม่ทันได้ห้าม ประตูก็ถูกผลักเปิดออก พร้อมการปรากฏตัวของคนรัก อาภาสิริถึงกับทำตัวไม่ถูกไปชั่วขณะ เมื่อเข้าไปเห็นอีกฝ่ายนั่งตัวสั่นเทาอยู่ที่พื้นห้องน้ำ ปล่อยให้สายน้ำจากฝักบัวไหลรดจนตัวเปียกปอน นี่อยู่แบบนี้ตั้งแต่มาเลยเหรอคะ ภูผาพยักหน้าแทนคำตอบ กายยังคงสั่นเทิม ขณะที่แขนทั้งสองกอดตัวเองเอาไว้แน่น เพราะกลัวมันจะยื่นออกไปกระชากเธอเข้ามาหา และทำอะไรต่อมีอะไรตามแรงอารมณ์ที่กำลังไหลบ่าอยู่ข้างใน เพราะฤทธิ์ยา โธ่ อย่าเข้ามา ภูผาร้องห้ามเมื่อเห็นขาเรียวออกก้าวอีกครั้ง พี่ไม่ไว้ใจตัวเอง ฟ้าออกไปก่อน ไม่ค่ะ อาภาสิริสั่นหัวแรง ปฏิเสธคำขอของเขา ขาก้าวต่ออย่างคนที่ตัดสินใจแล้ว แม้จะเห็นเต็มสองตาว่ากางเกงของเขาถูกถอดกองไว้ข้างตัว และทั้งเนื้อทั้งตัวมีเพียงเสื้อยืดเนื้อบางห่อหุ้มร่างกายแกร่งหนาเอาไว้ ซึ่งตอนนี้มันก็แทบจะไม่ช่วยปกปิดอะไรเอาไว้ได้เลย ฟ้าจะไม่ให้พี่ดินอยู่แบบนี้อีกต่อไปแล้ว เกิดเป็นปอดบวมขึ้นมาจะทำยังไง ฟ้าไม่เสี่ยงหรอก แต่พี่ ภูผานึกคำพูดไม่ออกขึ้นมาดื้อๆ เมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมถอย ฟ้ารู้ว่าพี่ดินโดนยา อาภาสิริไม่ฟังเสียงห้าม พอเดินไปถึงตัวเขาก็ยื่นมือออกไปปิดน้ำทันที และพยายามไม่สนใจอะไรอื่นมากกว่าอาการที่เขาเป็นแม้ว่าร่างกายเต็มไปด้วยกล้ามเนื้องดงามสมบูรณ์แบบจะทำให้เธอร้อนเผาที่ใบหน้าได้ทุกครั้งที่ได้เห็นและได้อยู่ใกล้ชิดกับเขาก็ตาม ถอดเสื้อเองได้ไหมคะ เห็นเขายังคงกอดตัวเองเอาไว้แน่นมองมาที่เธอด้วยสายตาไม่มั่นใจ อาภาสิริก็ไม่รอคำตอบจากอีกฝ่ายยื่นมือออกไปจับชายเสื้อยืดเปียกชุ่มน้ำแล้วก็ถอดออกให้เขาทางศีรษะ